อ่ะสวัสดีนะครับ วันนี้ hand spinner มาอีกแล้ว อันนี้รุ่นอะไรไม่รู้ก็ได้ถึง ห้า นาที ก่อนอื่นเราชั่งน้ำหนักก่อน โอ้โห ร้อยยี่สิบ กรัม มีไอ้หนูมาดูด้วยเป็นสักขีพยานอันนี้มาเป็นพยานเฮ้ยมีลมเป่าไม่มีนะ โอเค เตรียมตัว ร้อยยี่สิบ กรัม เดี๋ยวเราจะจับเวลานะครับ เราจะจับเวลานะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม เดี๋ยวจับเวลานะครับ hand spinner เตรียมตัว หนึ่ง สอง สาม เอาละครับ เริ่ม เขาคุยว่าได้ถึง ห้า นาที จริงหรือเปล่า
จริง
เฮ้ยมึงว่าจริงไหม
จริงครับ
จริงใจเย็นๆ อาจารย์ไม่รู้ This two hundred บาท
Two hundred baht.
Yes. This อ่า thirty บาท Yo yo this thirty บาท thirty บาท
Uh,
Yes. It three hundred บาท
ใช่
อันนี้ hand spinner นะครับ เป็นรุ่นลักษณะ ลักษณะอะไรอ่ะ
I need to
บุญนานาเฟืองห้าแฉกใช่
Can see?
อ่า yes โอเค you try เขาบอกว่าได้ถึง ห้า นาที อันนี้เป็นบรรยากาศตลาดนัดจตุจักรนะครับ โอเคโครงการ สิบห้า มหาอาจารย์ได้เลย มีเยอะมาก เยอะมากยังไม่ได้เอามาโชว์ ยังไม่ได้เอามาโชว์ สองร้อย บาท
Only one?
I have yeah.
Oh, same color.
No, it's package. I don't know. I I test. I review.
Oh, review.
I I test. Yeah. It's five hundred. Not five hundred. เอ้ย five นาที
That one?
เอ้ย five minutes เออใช่ป่ะ
See?
five minutes โอเค five minutes. I test he.
Ah, I want to see that.
Yes. อ่า ตอนนี้ได้สองนาทีแล้วครับสองนาทีแล้วสองนาที This two hundred บาท
That one's two hundred. This is two hundred also. That, that one?
Yes. This
Two.
three no
Oh no.
six hundred บาท
Oh. But nice.
Five minutes.
Can, can do you have? Can I see?
No have. I I test.
Don't have. Oh, you test.
อ่ะ ร้อยอ่ะ
No sell.
I sell. I test.
One two three
It's five minutes. I test he. Test test is.
ร้อย
That is two minutes. You there two minutes. It's five minutes. You know?
Two
Two hundred baht.
No. Tak lama.
It's thirty baht. This thirty baht. thirty baht.
Yeah, I want this.
อ่าสองนาทีแล้ว
Sixty-one.
two hundred baht.
Yeah, buy more, cheaper.
I don't know buy more. This three hundred baht.
สองร้อยบาท
อ่ะจะสามนาทีแล้วเว้ยเฮ้ยเขาบอกได้ห้านาทีนะครับจริงไม่จริงไม่รู้ แล้วเขาบอกถึงถึงเจ็ดกูว่าไม่ถึงว่ะ กูว่าจะได้สามนาทีมันจะรอดเปล่าวะฮะ
ไม่รอด
จ่ายเงินมาแล้วตัวนี้ราคาพันสองร้อยห้าสิบบาท เห็นไหมวะ พันสองร้อยห้าสิบบาท โคตรแพง
Oh,
How much?
two hundred บาท
Good price, one hundred.
one hundred บาท thirty บาท thirty บาท you thirty บาท
ลุง แต่นะเสือว่ะ
You เฮ้ยหมุนหมุนเกลียวให้ก่อนนะ หมุนข้างในหมุนข้างในหมุนนี่หมุนนี่หมุนเป็นแบบเฮ้ยหมุนเข้าดิมึงอย่าเพิ่งงอกกันดิ อ่า โอเคหมุนดิลอง test ดิ โอเค เฮ้ยเฮ้ยสี่นาทีได้นะเว้ยสี่นาที
One fifty.
Sorry, thank you, thank you. Two hundred is no discount.
Any other?
No, no have.
Only this one.
Yes.
I want to see that one.
เอาละเว้ยสามนาทีครึ่งแล้วเว้ยเฮ้ย โอ้โห คนมาดูในร้านเยอะเลย เป็นสักขีพยาน is review hand spinner เรารีวิว
New one, this is see.
You are okay?
Yes.
two hundred บาท No have, no have, thank you.
Oh.
บอบอบอเดี๋ยว
เอ๊ะ
เฮ้ย ได้ถึงไว้ห้านาทีทำฟุกไปเนี่ย It's five minutes, five minutes. โอเค thank you. นี่ได้มาแล้วสองร้อยนิ่มๆสองร้อยครับผม อ๋อหนึ่งสามสิบ
นั่นสามสิบ เออห้านาทีทิ้งระเบิด
ได้ป่ะ ไม่รู้เดี๋ยวกำลังมองอยู่เนี่ย
เสียแล้ว มึงดิ น่าเสีย
Two hundred?
No discount, thank you.
Two hundred?
Yeah, two hundred บาท
That's what I'm saying. Relax.
อ่ะ ได้ไว้ห้านาที เฮ้ย ได้ไหม
เสีย
สี่กว่าแล้วนี่หว่า
ได้ เออเลยห้าได้ลง
ห้าห้าน่าน่าจะถึง น่าจะถึง มันบอกได้เจ็ดสามสิบบาทครับ thirty บาท
You have change? Change? Change?
ลุงดับลุงดับ
โอเค ดับไปแล้ว โอ้ย ตายห่าปิด เอ้ย แต่ประมาณห้านาที แค่นี้ก่อน